สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่า เรื่องเล่าแห่งความศักดิ์สิทธิ์และขลัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา อักขระปาฏิหาริย์หลวงพ่อกรวย หลวงพ่อกรวยวัดโฆสิตาราม สมัยก่อนแม้นชื่อเสียงหลวงพ่อกรวยไม่โด่งดังถึงเมืองกรุง แต่ในเขตจังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง สี่จังหวัดนี้ท่านโด่งดังมาก ดังทางขลังหนังเหนียว โดยเฉพาะเรื่องสักอักขระ ท่านดังมาก คือเสกได้เฮี้ยน และขลังจัดเลย ในยุคหลังปี 2500 เรื่องสักยันต์ในเขตนี้ รัศมีของท่านโดดเด่น นำหน้าทุกสำนักเลย ผู้คนจากหลากหลายท้องถิ่น เดินทางมุ่งมายังวัดบ้านแค ทราบว่าคนจากทางโคราชก็มามาก สมัยก่อนบ้านแค รถเข้าออกวันละ2เที่ยว คือออก1เที่ยว เข้า1เที่ยว ใครไม่ทันรถโดยสารต้องเดินเท้า เดินไปกลางทาง เจอหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ เดินมาเป็นกลุ่มๆ มุ่งทางเดียวกัน ลองถามจุดหมายดู ส่วนมากตอบว่า ไปวัดบ้านแค ที่มานี้เขามาสักกับหลวงพ่อกรวย ในตอนต้นที่ว่าศิษย์หลวงพ่อกรวยเมื่อไปต่างถิ่น หากอยู่ในเขต4จังหวัด ดังที่กล่าวไป เมื่อตอบว่า กูศิษย์หลวงพ่อกรวย โดยมากเรื่องจบ เพราะรู้ว่ากินไม่ลง สู้ยาก ศิษย์หลวงพ่อกรวยหนังเหนียวทุกคน แถมบ้าบ้าเป็นคนโผงโผงเกือบทั้งสิ้น ศิษย์สำนักนี้โดยมากเป็นพวกเดนตาย สะกดคำว่า กลัวไม่ใคร่เป็น ส่วนมากเป็นพวกเสือบุกเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว พวกไม่มาก อาศัยใจถึง มีครูดี มีของดี และหนังดีทุกคน คงจากหลวงพ่อกรวยคัดศิษย์ก่อนด้วย ประการแรกต้องผ่านด่านองครักษ์สี่ขา หลวงพ่อท่านเลี้ยงหมาไว้เยอะ แถมดุเกือบทุกตัว หมายุคเก่าตัวดุจัดๆ เห็นมีไอ้ตุง อีด้วง ต่อมาจึงเป็นไอ้ธง ยุคหลังมามีไอ้เจ๊ก อีจู้ หมาพวกนี้หลวงพ่อกรวยท่านสั่งได้ ที่ว่าสั่งได้นี้ไม่ใช่ให้มันไปซื้อของ แต่ท่านสั่งให้มันกัด กัดได้ชนิดทันใจเลยล่ะ บางวันหลวงพ่อท่านนั่งฉันน้ำชาอยู่ชานกุฏิ พวกศิษย์ใหม่มาขอสักยันต์บ้าง มาขอของจากท่านบ้าง หลวงพ่อท่านเห็นจะกระแอมนิดนึง พอหมาได้ยิน มันเหลือบมองท่านนิดนึง พอเห็นท่านหลิ่วตา ส่งสายตา เป็นสัญญาณเท่านั้นแหละ มันกระโจนเข้ารับน้องใหม่ทันที กัดได้ก็กระชากจนล้มลุกคลุกคลาน โดยเฉพาะไอ้เจ๊ก นี่ตัวรู้ใจหลวงพ่อเลย ขนาดมันนอนนอน หลวงพ่อกระแอมปั๊บ ลุกขึ้นกัดเลย กัดจนล้ม แล้วมานอนต่อเฉย ไม่ขอโทษเขาสักคำ ศิษย์มาใหม่กางเกงขาด เนื้อตัวคัดยอกไปหมด รายไหนวิ่งหนี เป็นจบกัน ไม่ต้องมาอีกพวกนี้ ที่ท่านทำเช่นนี้ด้วยมีเหตุผล หลวงพ่อท่านว่า แค่หมามีสี่เขี้ยว มึงยังกลัว แล้วมึงจะไปสู้ใครเขาได้ ทั้งมีดปืน มันจะสู้หรือ หลวงพ่อท่านชอบคนนักเลงจริง ไม่ใช่แค่ปากพูด น่าแปลก หมาของท่านกัดคนไม่เคยได้เลือด อย่างมากแค่คัดยอก เขียวช้ำ ผ้าผ่อนขาด ที่เป็นเช่นนี้ เพราะท่านใช้คาถาผูกปากไว้ กัดได้แต่ฝังเขี้ยวไม่ได้ ท่านทำแค่ลองใจ ไม่คิดให้เจ็บช้ำหนัก เรื่องนี้ศิษย์หลวงพ่อรู้และเห็นจริงทุกคน ศิษย์สักบางคนครั้งจัด ท้าให้หมากัด พวกนี้นอกเหนือคำสั่งหลวงพ่อท่านยกไว้ หากท้าหมา ของท่านมันจะกัดจริงเลย แต่ไม่เคยกัดเข้าสักครั้งเหมือนกัน เพราะหนังเหนียว อย่างนายนบ คนทางวัดใหม่รายนี้ ท้าให้หมากัดประจำ พอหมาเห็นหน้าไม่เห่าไม่กัด เดินหนีเลย เพราะกัดแกไม่เข้า ดีไม่ดีเขี้ยวหักอีก นายนบนี้ศิษย์เอกหลวงพ่อกรวย วีรกรรมแกมาก วันหน้าคงต้องได้มาเล่าให้ฟังกัน หลวงพ่อกรวย ท่านสักมาตั้งแต่ยังหนุ่ม ยุคแรกพอสักเสร็จ พรมน้ำมนต์ให้ ก่อนกลับท่านจะลองเลย เอามีดอีดาบฟันเลย บางรายหันหลังเดิน ท่านพุ่งฉมวกใส่หลัง แรงขนาดหน้าขมำ หลายรายตกใจวิ่งหนีก็มี เรียกว่าลองให้เห็นจริง ให้เกิดศรัทธาขึ้นในจิต ลายสักของหลวงพ่อกรวย ดูไปไม่สวยงามวิจิตร เส้นสายดูเทอะทะ ไม่คม ภาพก็ไม่สวยอย่างสำนักอื่น แต่ด้านความขลังแล้วจัดว่าที่สุด เพราะรอยสักของท่าน ขลังขนาดปืนยิงไม่ออก และคุ้มได้ถึงกระดูก เลยคือไม่หัก ส่วนสำนักอื่นที่สักกันโดยมากสูงสุด เพียงโครงกระพัน แต่หลวงพ่อกรวยท่านพลิกแพลงในวิชา ท่านใช้ปราณและกระสินเสกร่วมกัน ใช้คาถาชาตรี มหาทมึน ปิดทวารทั้งเก้า เสกหมึกสักก่อน ในหมึกสักของท่านมีเครื่องยา และดีสัตว์ที่เป็นมหาอำนาจ เช่นดีเสือ ดีหมี เรียกว่ามีอาถรรพ์ตั้งแต่หมึกที่ใช้สัก ต้องเสกเข็มสักก่อนลงเข็มสัก สมัยหนุ่มๆ ทราบว่าท่านจะเสกธาตุในตัว ให้สมดุลก่อน เสกคาถาชำระมือ แล้วจึงเสกเข็มที่ใช้สัก แล้วจึงลงมือสักให้แก่ศิษย์ ถือได้ว่าละเอียดมาก เมื่อสักไปต้องเสกไปตลอดจนเสร็จ แล้วจึงเสกประจุ เป็นรายบุคคลไปทีละคน เหตุนี้ยันที่หลวงพ่อกรวยสักให้ถึงได้ขลังนัก เรื่องอักขระปาฏิหาริย์หลวงพ่อกรวย ประสบการณ์มากหลายเรื่อง บางรายสักไปแล้วของขึ้น สู้กับฝ่ายตรงข้ามนับสิบ สู้ได้ชนะด้วยทราบว่าสักเสือไปได้กัดฝ่ายตรงข้าม จนถึงเส้นเลือดใหญ่ขาด อาการปางตายเลยน่ากลัวมาก อีกรายเป็นนายตำรวจจำชื่อไม่ได้เสียแล้ว เป็นคนทางสุพรรณได้สักหนุมานไป นายตำรวจนี้ขลังมาก เมื่อปลุกหนุมานขึ้นดีแล้ว มีพละกำลังเหนือมนุษย์ธรรมดา สามารถให้คนยืนบนฝ่ามือ แล้วยกขึ้นได้ทั้งตัว ยกสูงระดับอกเลย แกเคยทำให้คนดูหลายครั้ง จัดว่าขลังและอัศจรรย์มาก เรื่องอำนาจสักในตัวศิษย์ เรื่องอำนาจในตัวศิษย์ที่สักไปนี้มีอีกราย ชื่อนายเบ้า คนบ้านแค เป็นศิษย์วัดบ้านแคแต่เด็ก หลวงพ่อกรวยสักลิงลมให้ไปหนึ่งตัว นายเบ้าถือได้ขลังเหลือเกิน เมื่อเวลาแกปลุกลิงลมขึ้นดีแล้ว ถึงขนาดวิ่งขึ้นไป โหนบนก้านต้นกล้วยได้ ก้านกล้วยอ่อนๆ ไม่น่ารับน้ำหนักตัวคนได้ ครั้งที่ดังและคนเห็นกันมาก คงเป็นคราวที่ปีนขึ้นไป นั่งเล่นบนเสาธงโรงเรียน วัดโฆสิตาราม ปีนขึ้นไปได้อย่างไร เสาธงสูงสูงเล็กๆ ไม่น่าเชื่อ ขึ้นไปนั่งกินลมสบายใจ พอลิงลมออก นั่งร้องโวยวายให้คนช่วย เรื่องนี้คนแถววัดเห็นกันหลายคน คราวที่แกขึ้นนี้ อาจารย์ตั้วก็อยู่ ป้าสมนึกภูงาม เคยเห็นที่นายเบ้าของขึ้น คนข้างวัดก็เคยเห็น หลวงพ่อกรวยนี้นอกจากตัวท่านเก่ง แล้วศิษย์ท่านก็ยังขลัง สมแล้วที่ผู้คนเขายกย่องให้ท่านเป็นผู้วิเศษแห่งเมืองสรรคบุรี ถือเป็นตำนานจอมคน ยอดอาจารย์ ลูกหลานได้เล่าขานไปอีกนานเท่านาน